แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
มีฮอแท็กป่ะพี่ไปเคสเก่าแค่ยื้อเว้ย
มันแต่งเต็มจริงว่ะรถคันเนี้ย
พี่โฟกมีฮอแท็กป่ะ
เคสใหม่อ่ะตำรวจไล่ทิ้งได้ทิ้งแต่เคสเก่าอ่ะเอาเคสเก่าให้ได้
เฮ้ยเอาดีๆ
เคสเก่าอีกประมาณ5 นาทีไว้ทุกคนสู้ๆ5ไม่เกิน5
อันนี้ปล้นเลยปะ
เคสใหม่เคสใหม่ใครว่างปล้นเลยนะ
ปล้นปะ
หาอยู่หาเบอร์อยู่
ผมกำลังไปได้ทีแล้ว
จำแต่เบอร์หญิงอ่ะเบอร์แก๊งคนในแก๊งไม่จำอ่ะ
เอออย่าว่ากันตรงนี้
มีแต่เบอร์ในแก๊งฮัลโหลว่ากันตรงนี้ พอแท็กผมแล้วสองเรา
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว90
มีอะไรมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลย
บ้านวนมาบ้าน
ตกน้ำไม่เหี้ยก็สิบอ่ะ
ไอพี่สกรูบุ๊กนี่มันปล้นได้ปะ
คนห่อใหม่ปล้นหน่อยเว้ยปล้นเรียกตำรวจหน่อยเว้ย
พี่ปล้นแล้ว
ไมบอดี้อยู่สอนอทะเลทรายนะ
พักเคสเวลาน้อย
เหลือ3แล้วเหลือ3แล้วเคสเก่าเหลือ3แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว90
คนนั้นมีอะไรบ้าง
อะไรนะ
แลกศพกันดิพี่ขึ้นมานี่
โอ้ยเพื่อ
เก้ามีตำรวจอะไรตำรวจไงก็เล่นทำอะไรก็ได้ปะ
มีแค่โทรศัพท์ไปปลด เอ้ยดูโทรศัพท์ได้มีปะ
ดวนเขาได้กุ้มตัวผมแล้ว ไม่ทันแล้ว
อันว่า
เกมตรงไหน90เกมตรงไหนยากเลยว่ะคิมยาก ตอนนี้เราเชื่อ90
เปิดปล้นได้ปะวะพี่
ไม่เปิดปล้นไม่ได้แค่นั้นแหละโลก
เลยไหมตำรวจ3 คนเอง อ่ะทุกคนคนที่ห่อใหม่ ขับถนนแบบว่าขับถนนเส้นธรรมดาเลยนะ
อยู่หน้าสอนอเนี่ย
เราหายนะพี่เราไม่เอาเก็ตรอนะเค
ตำรวจ
พี่เมฆขับไปหน้าสอนอเลยพี่เมฆเชื่อผมมาคันนั้นไป
พี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปดิถ่ายรูปตำรวจ
อย่าเลื่อนอย่าเลื่อน
กำลังขับตามก็ไล่ยังไงก็ไล่
สอนอทะเลทรายใช่ป่ะพี่
พี่ชุบแล้ว
ไม่เห็นกูกำลังขับตาม
เรามาช่วยเพื่อน GTB GTB
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไหนลูกตรงไหน ตรงไหนไม่เอก
เฮียกูขับตามฮอไม่เห็น
แล้ว
เอลี่เจอที่ไหน
หลอกเล่น
ใต้สะพาน
พี่เมฆพี่เมฆให้มันบัมก่อนให้มันบัมก่อนนะลงเลยแล้วลงเลยแล้วลงเลยลงเลยพี่เมฆลงเลย
เอ้ยนั่งข้างพี่ดิ
เขาบอกว่าหนู
ลงยางลงยาง
ลงแล้วอยู่
ตรงไหนมันลงไหมมันลงไหมโอเคโอเค
ลงลงลง
มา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 เอามาเอามา
ตรงไหน
ตรงไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหนคนเดียวคนเดียวคนเดียว
สะพาน
สะพานโอเคกำลังไป
สะพานอะไรวะ อันเหมือง
ไหนอ่ะ
เมืองมังแดนน่าตรงตำรวจปะ น่าจะตรงเมืองมั้งเมืองอะ
สะพานในเมืองสะพาน
เสียดายว่าพี่ถ้าเขามีชีวิตอยู่เขาคงแบบคงชอบอยู่
ไม่ไหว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 
เสียดายเขาไม่น่านอนในหอเลยอ่ะ
โอเค
เราสองเราสองเราสอง
เขาแบบเขาคงแบบมีความสุขอะเห็นวิวอย่างเงี้ย
ไอ้เส้นไอวีหน้า
โคตรสวยอะดูดิ
โอเค
เห็นทะเลเนี่ยมองทางขวาก็เห็นทะเลอะไรเงี้ย
แถวบ้านอ่ะเส้นเล็ก
เนี่ย
ให้หนูลากไปไหนเนี่ยให้ลากตำรวจไปไหน
เห็นแบบเครื่องบินด้วยไอ้เหี้ย
ลากเข้าเมืองเลยลากเข้าเมือง
โอเคโอเค
หม่องโดนจับนะกำลังจะไปรับไอ้หม่องเซนตี้ชอ
ใครเล่นในเมืองระวังนะแมรี่เขากำลังเอาตำรวจเข้าไปในเมืองนะ
อ๋อไปไป
คันมากสามคันสามคัน
สรุปอุ้มไม่ได้สรุป
ไม่เอาดิเอาดิเฮ้ยชนรถหน่อยชนรถชนรถคุณปู่ดิผมแดงอ่ะลามลาม
แต่พี่อะฆ่าคนมาเยอะแล้ววะ
ได้เหรอ
ไม่ต้องเข้าบ้านใช่ป่ะอยู่แถวนี้
ไม่แต่ตอนนี้พี่ก็เหมือนซากศพเดินได้นะ
มาไล่ตีเขาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่
แต่ตอนนี้
ตำรวจไม่
ตอนแรกไม่มีหัวใจนะ
ตามฮอทำไมฮอ
ตอนนี้เริ่ม
เริ่มมีหัวใจ
อยู่แถวหน้าบ้านนะ
อ๋อเริ่มมีแล้ว
มีคนมาเติมเต็ม
นี่ไงนี่ไงเพื่อนลากมาเลยลากมาเลยมีเพื่อนตีอยู่ตรงนี้ลากมาลากมาแมรี่แมรี่ลากมาขวามือขวามือแมรี่แมรี่ขวามือ
อันนี้คนที่เท่าไหร่พี่ใช่คนเดิมไหม
เห็นแล้ว
แมรี่อยู่
เออแล้ว
เดียวชุบเขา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 
ชุบชุบชุบ
ไปไปแมรี่ไป
ชุบชุบ
ชุบเขาชุบเขา
ไม่ต้องชูเขาพี่ลงไปชูเขาพี่
ไม่มานี่
ทันไหมน่ะ
เข้าบ้าน
แมรี่จอดชุบเลยจอดชุบเลย
พี่ทำทำไมเนี่ยพี่สงสาร
เดี๋ยวหนูชุบหนูชุบ
ลงแล้วชุบลงแล้วชุบ
ชุบแล้วชุบแล้ว
มานี่จะไหนชุบตรงนี้แหละชุบป้องกัน
เขาเดินกลับเองอ่ะพี่แต่ว่า
นะครับ
เอามาด้วยดิ
เออตรงนี้แหละ
เอาดี
เขาแล้ว
เออเรารีบขึ้นรถ
แล้วพอ
แล้วพอแล้วเดี๋ยว
เล็งหนูอยู่
ครบแล้วปะครบ
ก็ลงไงพี่
ครบแล้ว
เดี๋ยวผมก็ลง
ลงไปตาย
ให้เพื่อนมารับ
บอกเลยครับเล่นต่อ
บายบาย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ไม่เล่นต่ออะไรหรอ
ครบแล้วก็เล่นต่อครับ
เล่นต่ออะไร
เอายันจบรีเลยครับ
เอาจบรีเหรอเล่นต่อเหรอ
เดี๋ยวบอกผ่านวอลไปเลยก็ได้ครับ
ไปสภาก่อน
เดี๋ยวไปสภาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเล่นต่อครับ
ได้โอเคบ๊ายบายเจอกัน
เฮ้ย
ฮัลโหลพี่อรนที่ไหน
อยู่ไหน
7750ครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วสภา
มาตาย
ด็อกอะที่ด็อกอะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวลองถาม
แลนด็อกอะ
ตามมันประกาศยุติอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ยุติอันเราเอง